สวัสดีครับผมเคียงเอกพลในทันเทลงทุนทองกลับมาพบกับผมเป็นประจำนะครับผมจะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่ายแบบนี้นะครับสั้นๆและก็กระชับแล้วก็จะมาแนะนำจุดที่จะเข้าซื้อจุดที่จะขายทำเงินทองคำประจำวันอังคารที่ 26 กันยายน 2566 ครับ ทองคำร่วงลงแรงเลยทีเดียวนะครับหลุดต่ำกว่าระดับแนวรับเดิมซึ่งหากการย่อตัวลงแล้วนะครับยังไม่หลุดต่ำกว่า 1,905 เหรียญนะครับมีโอกาสครับที่ราคาเนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านอีกครั้งหนึ่งนะครับแนะนำนะครับว่าเล่นสั้นทยอยเก็บตามแนวรับยังคงทำได้อยู่รายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
กลับมาแล้วตามคำเรียกร้อง ทองคำแท่งรามเกียรติ์ Gold Treasure Thai Art ทองแท่ง 99.99% เก็บสะสมได้แล้ววันนี้ น้ำหนัก 1 กรัม ราคาเพียง 2,000 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
มาเริ่มกันที่ราคาทองคำในประเทศนะครับตามการประกาศของสมาคมค้าทองคำรวมไปถึงนะครับราคาทองคำจากทางออสสิริสครับในส่วนของราคาสมาคมนะครับ 90.5 เนี่ยสมาคมล่าสุดนะครับรับซื้อคืนก็อยู่ที่บาทละ 32,800 บาทขายออกนะครับจะอยู่ที่ 32,900 บาทครับ ปรับบวกเพิ่มมา 50 บาทนะครับจากราคาปิดของเมื่อวานนี้นะครับ สำหรับในส่วนของราคาทองคำแท่งนะครับ 90.5 จากทางออสสิริสนะครับ รับซื้อคืนนะครับออสสิริสเนี่ยจะรับซื้อคืนอยู่ที่ 32,787 บาทครับขายออกนะครับจะอยู่ที่ 32,837 บาทครับปรับบวกเพิ่มมา 14 บาทนะครับเปลี่ยนแปลง ล่าสุดในส่วนของราคาทองคำโลกนะครับราคา spot เนี่ยตอนบ่าย 3:42 น.นะครับ ก็จะอยู่ที่ 1,913 เหรียญถึง 1,914 เหรียญนะครับก็ปรับตัวลดลงมานะครับ9เหรียญครับสำหรับในส่วนของข่าวสารครับที่ส่งผลต่อราคาทองคำราคาทองคำเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับปิดลบลงครับโดยถูกกดดันจากการแข็งค่าขึ้นของดอลลาร์ครับที่ปรับตัวพุ่งขึ้นไปนะครับแตะที่ระดับ 106 จุดครับส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปีนะครับก็ปรับตัวพุ่งขึ้นด้วยเช่นกันครับถือว่าพุ่งขึ้นสูงสุดนะครับแต่ระดับสูงสุดในรอบ 16 ปีเลยทีเดียวครับ ขานรับนะครับแนวโน้มที่ว่าทางเฟดเนี่ยจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงนะครับเป็นเวลานานเพื่อสกัดในส่วนของเงินเฟ้อครับโดยที่นักลงทุนนะครับตอนนี้ก็มาจับตาดูในส่วนของข้อมูลเศรษฐกิจนะครับแล้วก็การแสดงความคิดเห็นของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดนะครับในสัปดาห์นี้เพื่อหาสัญญาณที่ชัดเจนนะครับเกี่ยวกับทิศทางของอัตราดอกเบี้ยต่อไปครับซึ่งข้อมูลเศรษฐกิจนะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์มวลรวมก็คือตัวเลข GDP นะครับประจำไตรมาส 2 แล้วก็ตัวเลขนะครับ PCE หรือก็คือตัวเลขการใช้จ่ายบริโภคส่วนบุคคลนะครับซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อนะครับที่เฟดเนี่ยให้ความสำคัญครับก็ต้องมาติดตามกันนะครับเพราะว่าจะส่งผลต่อราคาทองคำแน่นอนครับมาต่อกันในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในค่ำคืนนี้ครับคืนนี้นะครับจะเริ่มมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญแล้วนะครับก็คาดว่าจะส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยน่าจะที่จะขยับตัวรุนแรงได้นะครับมาเริ่มกันที่ตอน 2 ทุ่มนะครับดัชนีราคาที่อยู่อาศัยนะครับจาก 20 รัฐตัวเลขคาดการณ์นะครับตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นมากกว่าครั้งก่อนนะครับอยู่ที่ 2% ตัวเลขครั้งก่อนเนี่ยจะอยู่ที่ลบ 1.2% นะครับทีนี้หากมีการประกาศออกมาแล้วตัวเลขเนี่ยออกมาเพิ่มขึ้นหรือว่ามากกว่าครั้งก่อนนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำครับ สำคัญเลยนะครับตัวเลขสำคัญคืนนี้นะครับไฮไลท์เนี่ยจะอยู่ที่ตอน3ทุ่มครับเป็นรายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับจากทาง CB ตัวเลขคาดการณ์ครับตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงนะครับอยู่ที่ 105.5 ครับตัวเลขครั้งก่อนเนี่ยจะอยู่ที่ 106.1 นะครับหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยออกมาลดลงตามที่ตลาดคาดไว้นะครับหรือว่าน้อยกว่าครั้งก่อนก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำได้ครับ ถัดมาครับ รองลงมานะครับตัวเลขข่าวรองลงมานะครับตอนเวลา3ทุ่มเหมือนกันครับเป็นรายงานยอดขายบ้านใหม่นะครับตัวเลขคาดการณ์ครับตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงนะครับอยู่ที่ 699,000 หลังนะครับ ตัวเลขครั้งก่อนนะครับจะอยู่ที่ 714,000 หลังครับหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยออกมาลดลงนะครับหรือว่าน้อยกว่าครั้งก่อนก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำเช่นกันนะครับ ตัวเลขสุดท้ายนะครับ ตอน3ทุ่มเหมือนกันก็คือจะเป็นในส่วนของรายงานดัชนีภาคการผลิตนะครับจากของรัฐริชมอนด์ครับตัวเลขคาดการณ์ครับตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาติดลบน้อยกว่าครั้งก่อนนะครับอยู่ที่ลบ6ครับ ตัวเลขครั้งก่อนนะครับจะอยู่ที่ลบ7นะครับหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยออกมา น้อยกว่า ก็คือติดลบน้อยกว่าครั้งก่อนนะครับก็คือมากกว่าครั้งก่อนนั่นเองครับก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำครับ แต่ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับตอนเวลา3ทุ่มเนี่ยรายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับยังคงบ่งชี้ไปในทิศทางเชิงบวกต่อราคาทองคำนะครับก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยขยับตัวขึ้นได้บ้างนะครับก็ต้องมาติดตามกันครับว่าเวลาที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยตัวเลขจะออกมาตามคาดหรือไม่ครับมาต่อกันในส่วนของราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานนี้นะครับปรับตัวขึ้นไปทำจุดสูงสุดได้แค่เพียง 1,927 เหรียญเท่านั้นนะครับก่อนที่จะมีการปรับตัวลดลงมาครับต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 1,915 เหรียญเคลื่อนไหวในกรอบทั้งหมด 12 เหรียญครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานนี้ ในส่วนของราคาทองคำแท่งนะครับจากทาง ausiris ครับ 96.5 เนี่ย ausiris รับซื้อคืนสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณแถวๆ 32,855 บาทครับ ขายออกนะครับต่ำสุดก็จะอยู่ที่ประมาณแถวๆ 32,725 บาท ในส่วนของกองทุนรายใหญ่เกี่ยวกับทองคำครับกองทุน SPDR นะครับวันนี้มีการระบายของออกมาอีกแล้วนะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยขายออกมาประมาณ800กว่าโลครับ ล่าสุดก็ถือครองอยู่ที่ 876.52 ตันนะครับกองทุน SPDR นะครับยังคงเดินหน้าระบายของออกมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับตรงนี้ก็ถือเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำอยู่ครับ ในส่วนของเงินบาทนะครับก็อ่อนค่านะครับทะลุเหนือ36บาทอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับตามจังหวะการปรับตัวแข็งค่าขึ้นในส่วนของดอลลาร์นั่นเองทำให้เงินบาทเนี่ยมีโอกาสอ่อนค่าต่อนะครับอาจจะขึ้นไปทดสอบโซนแนวต้านหลักนะครับในระยะสั้นเนี่ยแถวแถว 36.50 บาทต่อดอลลาร์ครับอีกครั้งหนึ่งซึ่งหากนักลงทุนต่างชาตินะครับยังไม่กลับเข้ามาซื้อในส่วนของสินทรัพย์ไทยแล้วก็เดินหน้าขายสินทรัพย์ไทยเราเนี่ยอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับเงินบาทก็สามารถที่จะอ่อนค่านะครับไปทดสอบโซนดังกล่าวได้ไม่ยากครับก็คือแถวๆ 36.50 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทวันนี้นะครับก็อยู่ที่ระดับ 36.15 นะครับถึง 36.55 บาทต่อดอลลาร์นะครับกรอบแนวรับนะครับจะอยู่ที่ 36.15 บาทนะครับกรอบแนวต้านก็อยู่ที่ 36.55 นะครับล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้นะครับในส่วนของเงินบาทก็ยังคงอ่อนค่านะครับอยู่ที่ 36.37 บาทต่อดอลลาร์นะครับเงินบาทอ่อนค่านะครับก็ทำให้ราคาทองคำในประเทศเนี่ยยังคงสามารถจะอยู่เหนือ 32,800 ได้นะครับตรงนี้ก็ถือเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำในประเทศครับในส่วนของดอลลาร์นะครับดอลลาร์เนี่ยยังคงปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับปรับตัวแข็งค่าขึ้นสูงสุดในรอบ 6 เดือนเลยทีเดียวครับขานรับแนวโน้มที่ว่าทางเฟดเนี่ยจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงนะครับเป็นเวลานานนะครับหากว่าเงินเฟ้อเนี่ยยังคงไม่ปรับตัวลดลงมาครับหนุนให้ในส่วนของเฟดนะครับมีโอกาสเนี่ยที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งนะครับภายในสิ้นปีนี้โดยในช่วงบ่ายนี้นะครับในส่วนของดอลลาร์เนี่ยก็แข็งค่าทะลุขึ้นมา 106 ขึ้นมาแล้วนะครับอยู่ที่ 106.14 จุดนะครับดอลลาร์ยังคงแข็งค่านะครับก็เป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำโลกอยู่ครับสำหรับในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคจากในกราฟ time frame ราย4ชั่วโมงราคาทองคำยังคงปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวครับเมื่อวานนี้นะครับก็ปรับตัวขึ้นไปทำจุดสูงสุดได้แค่เพียง 1,927 เหรียญเท่านั้นนะครับแล้วก็ได้มีการปรับตัวลงมาแรงเลยทีเดียวหลุดต่ำกว่าระดับแนวรับเดิมนะครับสำคัญเนี่ย 1,915 เหรียญลงมาครับลงมาทำจุดต่ำสุดใหม่นะครับที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็คือ 1,910 เหรียญบ่งชี้ครับให้ระมัดระวังการปรับตัวลงต่อเอาไว้ให้ดีด้วยครับตอนนี้นะครับราคาก็ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับต่ำนะครับในกรอบสามเหลี่ยมนั่นหมายความว่าราคาเนี่ยกำลังรอเลือกทิศทางนะครับสามารถที่จะลงได้ลึกเลยนะครับในกรณีที่หลุดกรอบด้านล่างลงมาครับแต่ถ้าดีดกลับขึ้นทะลุกรอบด้านบนไปได้นะครับก็มีโอกาสไปได้ไกลเช่นกันนะครับในลักษณะนี้ทีนี้มาดูกันในส่วนของสัญญาณ RSI กันบ้างครับในส่วนของสัญญาณ RSI นะครับก็ยังคงอยู่ต่ำกว่าระดับ 50% นะครับอยู่ในโซน oversold ครับเป็นโซนที่มีแรงขายมากเกินไปนะครับบ่งบอกถึงราคาเนี่ยพร้อมปรับตัวลงต่อนะครับแต่ยังคงมองว่าน่าจะมีการดีดตัวขึ้นไปได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับกราฟราคาระยะสั้นวันนี้นะครับหากราคาย่อตัวลงแล้วนะครับยังไม่หลุดต่ำกว่า 1,905 เหรียญก็จะมีรอบเด้งสั้นๆนะครับขึ้นไปแถวๆ 1,920 เหรียญ 1,925 เหรียญได้ไม่ยากครับมุมมองของวันนี้นะครับก็คาดว่าราคาน่าจะคล้ายกับเมื่อวานนี้นะครับก็คือราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปได้ก่อนนะครับแล้วก็ปรับตัวลงมาภายหลังครับในลักษณะนี้นะครับก็คือราคาเนี่ยสามารถที่จะดีดกลับขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็ปรับย่อตัวลงมาภายหลังครับในลักษณะนี้สำหรับวันนี้นะครับก็แนะนำนะครับให้เล่นรอบสั้นๆนะครับเก็งกำไรสั้นๆไปก่อนนะครับหากราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปที่โซนแนวต้านด้านบนนะครับก็ให้หาจังหวะในการดักขายจะได้เปรียบนะครับฝั่งขายนะครับได้เปรียบกว่านะครับสำหรับในช่วงนี้สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่รอซื้ออยู่นะครับแนะนำว่ายังคงให้รอดูไปก่อนได้นะครับ ยังคงไม่ต้องรีบครับยังคงมีโอกาสนะครับที่ราคาเนี่ยจะมีการปรับตัวลงมาต่อได้อีกนะครับแต่ถ้าอยากติดไม้ติดมือนะครับก็แนะนำว่าให้เก็งกำไรระยะสั้นนะครับเข้าตามกรอบแนวรับโซนนี้นะครับ 1,905 เหรียญ 1,900 เหรียญนะครับยังคงมองว่าบริเวณนะครับ 1,900 เหรียญเนี่ยมีแรงซื้อนะครับที่รออยู่นะครับจำนวนมากพอสมควรเลยทีเดียวก็คาดว่าราคาเนี่ยไม่น่าที่จะหลุดโซนนี้ไปได้นะครับ นี่นะครับโซน 1,905 เหรียญ 1,900 เหรียญนะครับน่าจะยังคงมีคนที่ดักรอซื้ออยู่นะครับบริเวณนี้โดยที่ราคาทองคำแท่งนะครับ 90.5 เนี่ยก็จะอยู่แถวประมาณสัก 32,750 บาทถึง 32,700 บาทนะครับก็ต้องมาดูค่าเงินบาทตอนนั้นด้วยนะครับว่าจะอ่อนค่าถึงระดับไหนนะครับ เป้าหมายทำกำไรนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีสถานะซื้อไว้นะครับเมื่อราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปที่โซนแนวต้านด้านบนนะครับแนะนำว่าให้แบ่งปิดบางส่วนออกไปก่อนนะครับ กำไรเล็กน้อยหรือว่าเท่าทุนเนี่ยก็ตัดออกไปก่อนนะครับแล้วค่อยไปหาจังหวะในการเข้าออเดอร์ใหม่นะครับจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับเพราะราคาเนี่ยเริ่มกลับมาอยู่ในช่วงของการพักฐานราคานะครับแต่หาก ที่มีอยู่นะครับไม่มากนะครับก็ยังคงไม่จำเป็นต้องขายได้นะครับเพราะในภาพรวมใหญ่ก็ยังคงไม่ได้ดูแย่มากนะครับยังคงพอที่จะเสี่ยงถือรอต่อได้ยาวอีกสักนิดนะครับ ด้วยความที่ในส่วนของเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าก็ยังคงหนุนให้ราคาทองคำแท่งเนี่ยไม่ได้มีการปรับตัวลงมามากนักนะครับ เป้าหมายทางกำไรนะครับเมื่อราคามีการดีดตัวขึ้นไปที่โซนแนวต้านนะครับแนะนำตรงนี้นะครับยังคงแนะนำนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีถือในมือเนี่ยยังเยอะอยู่พอสมควรเนี่ยก็ให้แบ่งปิดไปก่อนนะครับแถวๆ 1,925 เหรียญ 1,935 เหรียญนะครับเพราะยังคงมองว่า2แนวต้านนี้ราคาไม่น่าจะผ่านไปได้ง่ายๆนะครับโดยที่ราคาทองคำแท่งนะครับ 90.5 เนี่ยก็จะอยู่แถวประมาณสัก 32,950 บาทถึง 33,100 บาทนะครับ2แนวต้านนี้ ในกรณีนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่เล่นทองคำแท่งระยะสั้นนะครับสามารถซื้อขายทำกำไรในกรอบนะครับแถวๆ 32,750 บาทถึง 32,850 บาทนะครับเก็งกำไรในกรอบ 100 150 ตรงนี้ยังพอทำได้อยู่นะครับ สำหรับพี่ๆท่านนะครับที่รอต้องการถือทองคำแท่งระยะกลางและก็ระยะยาวนะครับยังคงแนะนำว่าให้เราดูไปก่อนนะครับรอให้ราคานะครับหลุดต่ำกว่า 32,800 ลงมาเนี่ยแล้วค่อยมาหาจังหวะในการเข้าซื้อใหม่อีกทีนึงนะครับค่อยไปทยอยเก็บก็ยังคงพอรอได้นะครับ สำหรับพี่ๆท่านนะครับที่มีขายไปแล้วนะครับแล้วก็มือว่างอยู่นะครับยังไงก็ยังคงว่าถือเป็นโอกาสดีนะครับเพราะราคาเนี่ยก็เริ่มมีการปรับย่อตัวลงมาแล้วนะครับ แต่ ในส่วนของเงินบาทในทองคำแท่งนะครับเงินบาทเนี่ยก็ยังคงเป็นปัจจัยที่หนุนอยู่นะครับของการอ่อนค่าของเงินบาทเนี่ย ก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยยังคงไม่ถูกใจเรามากนักนะครับ สำหรับพี่ๆท่านนะครับที่มีสถานะซื้อไว้นะครับทุนแถวต่ำกว่าถ้าสัก 32,500 หรือว่าต่ำกว่านะครับตรงนี้ยังคงพอที่จะเสี่ยงถือรอได้อีกสักนิดนะครับอาจจะไปขายสัก 32,900 33,000 นะครับก็ค่อยไปปิดนะครับเพราะว่าเงินบาทอ่อนค่าเนี่ยยังไงก็ยังคงหนุนให้ราคาทองคำแท่งเนี่ยน่าจะไปได้ต่ออีกครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามและก็รับชมครับสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับถ้ายังไงนะครับก็ขอให้วันนี้นะครับโชคดีมีกำไรทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริสสแกนเลยครับ